ใต้ท้องทะเลลึก มิเชลกับลาล่าเป็นนางเงือกที่มักจะพากันแอบว่ายน้ำขึ้นไปดูโลกมนุษย์อยู่บ่อยๆ แต่วันนี้ไม่โชคดีอย่างทุกวัน ในระหว่างที่มิเชลกำลังว่ายน้ำอย่างสนุก เธอไม่ทันระวัง ชาวประมงมาหาปลาได้โยนอวนขนาดใหญ่โดนตัวเธอ พวกเขาลากเธอขึ้นมาแล้วนำไปขายให้กับมิสเตอร์ลิม เจ้าของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เขานำเธอไปเก็บยังห้องลับห้องหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ ชาลอตเธอเป็นหญิงสาวที่ชอบศึกษาเรื่องเกี่ยวกับทะเล เธอได้เดินไปทั่วพิพิธภัณฑ์ และเผลอเดินเข้าไปยังห้องลับห้องนี้ ชาลอตเธอเห็นนางเงือกเธอตกใจมาก แต่ด้วยความรู้สึกบางอย่างบอกให้เธอต้องช่วยนางเงือกคนนี้ ชาลอตเธอพยายามค้นหาวิธี จนเธอเจอสมุดโน้ตบันทึกลับของแม่เธอ ระบุไว้ว่ามีไข่มุกวิเศษถูกเก็บไว้ยังห้องหนึ่งของบ้าน เธอรีบเดินไปยังห้องเก็บของและเจอกับกล่องปริศนา เธอลองเปิดดูพบเป็นสร้อยไข่มุก เช้าวันต่อมาชาลอตเธอรีบไปยังห้องพิพิธภัณฑ์นั้น เธอหย่อนสร้อยลงตู้ปลาเพื่อให้มิเชลใส่ มิเชลใส่สร้อยเส้นนั้น ทันใดนั้นเธอได้กลายร่างเป็นคน เธอรีบปีนขึ้นจากตู้ ชาลอตรีบพาเธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและนำเธอไปส่งที่ทะเล มิเชลเธอขอบคุณและมอบไข่มุกสีรุ้งให้กับชาลอต ตั้งแต่นั้นเมื่อไรที่มิเชลอยากขึ้นมายังโลกมนุษย์ เธอจะส่งสัญญาณผ่านไข่มุกสีรุ้งนี้ และทั้งสองกลายเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา